สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปติดตามการเดินทางของหุ้นตัวหนึ่ง BAY.BK ครับ ที่ข้อมูลจาก เอ ไอ ของเราเนี่ยเขาเปรียบเปรยไว้ว่ามันเหมือนกับมังกรที่กำลังจะเคลื่อนไหวเลย มาดูกันครับว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะน่าตื่นเต้นสักแค่ไหน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย มันเหมือนเป็นเสียงกระซิบเบาๆ ที่บอกเราว่า เฮ้ มังกรตัวนี้ตื่นแล้วนะ แล้วการขยับตัวของมันเนี่ยกำลังจะสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในตลาดเลยละครับ เอาละครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลย สัญญาณจากมังกร อยากให้ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ในหุบเขาแห่งการลงทุน ที่ที่มังกร BAY.BK อาศัยอยู่ บรรยากาศรอบตัวตอนนี้มันมีความตึงเครียดบางอย่างซ่อนอยู่ บอกไม่ถูกเลยครับ คือมองเผินๆเนี่ยทุกอย่างมันดูสงบนะครับ แต่พอมองลึกลงไปกลับมีความไม่แน่นอนซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย ตัวเลขกระแสเงินทุนหรือ Money Flow ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าสภาวะตอนนี้มันค่อนข้างนิ่งๆนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกของการลงทุน ไอ้ความนิ่งแบบนี้เนี่ยแหละ มันอาจจะเป็นแค่ความเงียบสงบ ก่อนพายุลูกใหญ่จะซัดเข้ามาก็ได้ แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ มันเป็นจุดที่เปลี่ยนทุกอย่างสำหรับนักผจญภัยอย่างเราไปเลย แบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยยืนอยู่อย่างมั่นคงนะ ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ อารมณ์เหมือนเกิดแผ่นดินถล่มอย่างรุนแรง ราคาหุ้นเนี่ยมันพังทลายลงมาจากแนวรับเดิม สร้างสถานการณ์ใหม่ที่ต้องบอกว่าอันตรายกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย เราเหมือนถูกเหวี่ยงลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว และนี่คือตำแหน่งปัจจุบันของเราครับ ยี่สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ บาท มันคือชะงอนหินที่เรากำลังเกาะเอาไว้อย่างหมิ่นเหม่มากๆ เป็นจุดที่เรียกว่าชี้เป็นชี้ตายหรือว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วง แล้วพอเราก้มมองลงไปข้างล่างนะ โห นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยครับ ที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดห้าสอง บาท มันคือปากเหวที่มองไม่เห็นก้นบึ้งเลย มันคือเส้น stop loss เส้นตายที่เราห้ามร่วงลงไปแตะโดยเด็ดขาด และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน ระยะห่างจากจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ไปถึงปากเหวน่ะมีแค่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ เป็นช่องว่างที่บางมากๆ ที่กั้นระหว่างการรอดชีวิตกับการสูญเสียทุกอย่างไป โอ้โห ความตึงเครียดตอนนี้สุดๆ ไปเลยครับ ในสถานการณ์ที่มันคับขันแบบนี้นะครับ นักผจญภัยอย่างเราก็ต้องหันไปพึ่งเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเรา นั่นก็คือการอ่านค่าจากดวงดาว หรือถ้าในโลกการลงทุนก็คือเหล่า indicator ทางเทคนิคนั่นเองครับ มาดูกันว่า ดาวจะบอกอะไรเราบ้าง เรามาถอดรหัสคำทำนายจากดวงดาวกันทีละข้อเลยนะ เริ่มจาก เอ ดี เอ็กซ์ ที่ สามสิบห้า อันนี้บอกเราว่าพายุลูกนี้มันรุนแรงมาก หรือก็คือเทรนด์ขาลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแข็งแกร่งจริง ๆ การจะฝืนสู้ตอนนี้เสี่ยงมากครับ ต่อมา volume ที่ติดลบ เอ๊ะ เสียงฟ้าร้องมันเงียบผิดปกตินะ ปริมาณการซื้อขายมันแห้งๆ ซึ่งมันตีความได้ สอง อย่าง คือ หนึ่ง แรงขายอาจจะเริ่มหมดแล้ว หรือ สอง แค่ไม่มีใครกล้าเข้ามาซื้อเลย ส่วน อาร์ เอส ไอ ที่ เจ็ดสิบหก โอ้โห อันนี้บ่งบอกว่าก่อนหน้านี้พลังของเรามันถูกใช้ไปจนร้อนแรงเกินไปแล้ว หรือที่เรียกว่า overbought นั่นเองครับ แต่แต่ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้าง เส้นขอบฟ้าอย่าง เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ บอกเราว่าในภาพรวมระยะสั้นๆ เนี่ย เรายังลอยตัวอยู่เหนือเมฆได้อยู่ ก็คือยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นครับ ถ้าสรุปจากข้อมูลเมื่อกี้นะ จะเห็นภาพชัดเลยว่าที่มั่นเก่าของเราในอดีตเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่เราต้องปีนข้ามไปให้ได้ไปซะแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ภาพรวมของเทรนด์ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ซึ่งนั่นก็คือแสงแห่งความหวังริบหรี่ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เราครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ส่วนสุดท้าย แผนที่เอาตัวรอด นี่คือคำแนะนำที่ส่งตรงมาจากศูนย์บัญชาการ เก้า ดี เค เป็นแผนการที่ชัดเจนและเอาไปปรับใช้ได้จริงครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยนะ คือเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายกันก่อนครับ จากที่เคยมองว่าจะทำกำไรสูงสุด ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นการรักษาเงินทุน และบริหารความเสี่ยง เพื่อเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก แผนการมี สาม ขั้นตอนชัดเจนมาก ๆ ครับ หนึ่ง. จับตาดูพื้นใต้เท้าของเราที่ ยี่สิบห้าจุดห้าสอง อย่างใกล้ชิดเลยนะ ห้ามเด็ดขาด ห้ามให้ราคาหลุดระดับนี้ สอง. รอให้พายุสงบก่อน อย่าเพิ่งรีบทำอะไร รอจนกว่าราคาจะกลับไปยืนเหนือเส้นขอบฟ้า เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ได้อย่างมั่นคงจริง ๆ ซะก่อน และ สาม. ลดน้ำหนักสัมภาระลงบ้าง คือถ้าราคามันดีดตัวขึ้นมาได้ แต่ดูแล้วไปต่อไม่ไหว หรือไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญไปได้เนี่ย อาจจะต้องพิจารณาลดความเสี่ยงด้วยการขายออกไปบ้างครับ และนี่คือคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ ชะตากรรมอยู่ในมือของคุณแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาทำให้ตอนนี้เรามีทั้งแผนที่และเครื่องมืออยู่ในมือแล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเดินทางอย่างเราแล้วล่ะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบันทึกการเดินทางของมังกร BAY.BK ในวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะเข้าถึงเครื่องมือวิเคราะห์เจ๋งๆ แบบนี้เพื่อนำทางในการผจญภัยครั้งต่อไปของตัวเอง ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ เก้า dex dot com นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ